โทเค็นบั๊กอีกแล้วทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบรีบมาดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เยอะมากๆนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมสายเติมนะครับแล้วก็ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับหลายคนเข้ามาถามว่าพี่โทเค็นมันบั๊กอีกแล้วนะครับบอกหน่อยนะครับทำยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับซึ่งกระผมนะฮะได้ส่งคำขอ GM ไปละนะครับแล้วก็ แจ้งไปแล้วนะครับทุกคนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกคนนั่นแหละก็คือแจ้งให้ทราบนะครับว่าโทเค็นน่ะมันบั๊กนะครับ GM นะครับโปรดแก้ด้วยนะครับสักครู่แหละเดี๋ยว GM น่าจะมาแก้ให้นะครับซึ่งเป็นมา3วันละทุกคนนะครับโทเค็นตัวเนี้ยนะครับลงเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้นาทีนะครับเราต้องเล่นทั้งหมด60เกมนะครับถึงจะได้นะครับนี่ผมลงเล่นไป2เกมก็คือได้มา2อันนะครับแล้วถามว่า เราจะได้ชุดเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็วันที่26นะครับตอนนี้คือพี่บอมส่งเรื่องไปนะมันจะมีที่ให้เราแบบว่าแจ้งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็ติดต่อ GM ไปด้วยแต่ GM ไม่ค่อยตอบแต่ติดต่อทาง creator ไปไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับได้ยินเสียงรถขออภัยด้วยนะเดี๋ยวพี่บอมติดต่อทางGM หรือว่าแอดมินของ creator ให้นะครับตรงนี้เนาะแต่หลายคนมาถามผมเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะทุกคนเนาะก็มันบั๊กจริงๆนะฮะสำหรับกิจกรรมเนาะบั๊กตั้งแต่กิจกรรมหูแมวละทุกคน แต่หูแมว GM ก็มาตอบแทนได้ดีมากๆนะเพราะว่ากิจกรรมอ่ะก็ได้สัตว์เลี้ยงกันเป็น 3-4 ตัวเลยเนาะก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคนเนาะก็รอกันนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับ โทเค็นนะเสียง <laughs> ขอโทษด้วยครับทุกคน <coughs> นะก็คือรอกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับดาวสีเหลืองเนาะสำหรับโทเค็นสีเหลืองเนี่ยก็คือมันบั๊กนะครับทุกคนนะแต่ GM เขา แก้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวอาจจะมาแบบคูณ3คูณ4คูณ5ให้ทุกคนนะอาจจะมาตอบแทนให้แล้วก็อาจจะมาส่งแบบว่าเป็นซองจดหมายให้เพราะว่า มันบั๊กจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนนะครับอาจจะเป็นส่งแบบนี้นะครับเหมือนหูแมวอ่ะจำได้ไหม อาจจะให้แบบนี้เนาะก็ง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมมันบั๊กเนาะทุกคนก็หรือว่าทุกคนจะแบบ ใจโหดอะเล่นไปเลย60เกมอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ทุกคนด้วยอยู่ที่ทุกคนด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ทุกคนก็ลองดูแล้วกันเนาะแล้วก็กิจกรรมสายฟงสายฟรีนะวันนี้ก็ได้ชุดมาแล้วนะทุกคนนะครับเนี่ยชุดนี้ได้มาแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวรอรับอีกชุดหนึ่งเลยนะครับก็ผมเป็นคนที่เก็บหาโทเค็นได้เยอะไงผมก็เลยเร่งรถได้แบบชิวๆทุกคนนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเล่นกันถึงไหนแล้วก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็ได้ชุดมาละนะครับเดี๋ยวให้ดูชุดนะครับสวยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับทุกคนนี่แต่ผมไม่เปิดเฉยๆนะครับขี้เกียจเปิดไว้ตรงนั้นแหละสะสมนะครับนี่ ได้ชุดนักแข่งเนาะแล้วก็หมวกกันน็อกด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็กิจกรรมสำหรับสายเติมนะครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่า ก็ย่อก่อน เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรการีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา
ไม่พูดถึงไม่ได้เดี๋ยวโดนว่าอีกนะครับสำหรับกิจกรรมนี่รีโหดโหมดคนครูนะครับบอกเลยว่ากระทะกลับมาแล้วก็ชุดใหม่นะครับ ซึ่งกิจกรรมหลายคนก็ถามมาว่าพี่บอมไม่รีวิวเหรออะไรเงี้ยก็คือตอนเช้าพี่บอมทำงานเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับก็มารีวิวในนี้เลยแล้วกันนะครับยิง9เพชรนะครับยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะกิจกรรมเนี่ยนะครับก็คือใช้ diamond เพื่อหมุนสังหารหนอก็คือยิงเหรอ โอเคแล้วมันจะยิงเข้าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ reload mag reload อัตโนมัติโอ้โห magazine ทองด้วยทุกคนนะครับอ่ะลองยิงสัก9เพชรดิ ปัง อย่างนี้เหรอ ยินดีด้วย ครั้งต่ออ้าวเข้ามาเลยอ๋อ ก็คืออย่างนี้เข้ามาเลยเหรอ29เพชรไป โอเคแล้วต่อไปอ่ะ เข้ามาเรื่อยๆโอ้โห แล้วมันจะโอ้โหแล้วมันจะหยุดที่เท่าไหร่อ่ะ59ลองดูทุกคน โอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วถ้าไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ท่า อ๋อมันจะมาจนหมดเลยเหรอ เกินนั่นไงไม่อยากได้ท่าได้ท่าจริงๆด้วยนะครับแล้วก็149อย่างนี้เหรอไปเรื่อยๆนะครับ ยิงทีละแม็กทีละแม็กโอเค แล้วก็เท่าไหร่อีก199 199ที่ขอได้เลยปะ ขอได้เลยแต่ชุดอ่ะโอ้โห199ได้ skin ปืนไม่คุ้มอ่ะทุกคนนะครับแล้วก็249ไม่เอากระทะขอไม่เอากระทะโอเคได้บอร์ด ถือว่าอภัยได้นะครับ349ขอชุดเลยไม่เอากระทะ ไม่เอากระทะนั่นไงกระทะมีแล้วเจมขอไม่ใช่ชุดผู้หญิงอ่ะ549น่ะ เนี่ยแล้วก็ GM ก็ทำกันอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วก็ยิง899ก็คือได้เลยใช่ไหมอ๋อก็คือตามนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณเพชรให้คร่าวๆนะครับว่าทุกคนต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหลายคนก็มาถามอีกพี่มันไม่สูตรเหรอครับไม่พดเพชรหมดทุกคนเพชรหมดนะครับ9บวก29บวก59นะครับใช่ไหม59บวก แล้วก็99บวก149บวก249บวก549บวก899บวก2042เพชรนะครับใช้ทั้งหมดเนาะเหมาหมดตู้นะครับผมอ่ะหมดตู้อีกแยะนะครับไม่เอาก็ไม่ได้อีกมันเท่นะครับชุดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มแล้วกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆได้ใจความนะครับสำหรับกิจกรรมเนาะวันนี้ก็มาบักอีกกิจกรรมผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับทุกคนเนาะก็รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมส่งเรื่องให้นะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายและโชคดีและสวัสดีครับไปละบ๊ายบายโชคดีครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเยอะๆด้วยนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ